วบ้านหนองลุมปุ๊กของเรานะ แล้วก็แม่ขาวพ่อขาวท่านใดที่ เสร็จภารกิจแล้วก็เจริญพรนะ เจริญพรได้ มานั่งต่อแถวนะเดี๋ยวเราจะได้บูชาสองข้างทางเด้อพ่อใหญ่นะ นั่งสองข้างทางนี้นั่งมาทางนี้ก็ได้พ่อใหญ่นะ นั่งสองฝั่งเลยนะทั้ง ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะ เดี๋ยวเราจะได้ บูชาสักการะนะ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระแก้วมรกตนะ เป็นพระแก้วที่ ได้ เป็นที่บูชาสักการะของเราทั้งหลายแล้วก็พระพุทธรูปทองคำนะ ซึ่งได้ประดิษฐานอยู่ณ พระเจดีย์นะหนองลุมปุ๊กแห่งนี้นะ ดังนั้นนี่ก็ในช่วงเช้านี้ก็นิมนต์นะครับคณะครูบาอาจารย์นะพระภิกษุสงฆ์ สามเณรของเราได้ มาที่ลานด้านหน้าพระเจดีย์นะเพื่อจะได้ ร่วมพิธีในการอัญเชิญนะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ขึ้นสู่ราชรถนะ บุษบกที่ทางบรรดาญาติโยมนะ เทพบุตรเทพธิดานะได้ช่วยกันประดับประดา ให้เกิดความงดงามนะ เพื่อบูชาสักการะนะ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ ทำบุญนะยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในแต่ละปีนะพระอาจารย์มหานพร หรือว่าพระอาจารย์มหามนัสนะซึ่งก็เป็น คณะครูบาอาจารย์นะที่ ได้ ช่วยกัน ช่วยกันทำสถานที่แห่งนี้นะให้เป็นที่ เจริญบุญเจริญกุศลนะให้กับ เราท่านทั้งหลายนะ ดังนั้นนี่ก็ ในวันนี้ขณะนี้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเนาะท่านใดที่ สะดวกนะสะดวกจะมาร่วมบุญร่วมกุศล กับคณะครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พ่อขาวแม่ขาวนะ ที่ ได้มาอยู่ประพฤติปฏิบัติธรรม ณสถานที่แห่งนี้นะได้ร่วม เจริญกุศล ทำบุญใหญ่นะในปีนี้ก็คือการได้ มาอยู่ประพฤติปฏิบัติธรรมได้มาร่วมงาน ในการ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ อัญเชิญเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้ น้อมจิตน้อมใจนะบูชาสักการะนะ ด้วยเครื่องสักการะตามที่ตนหาได้นะดังนั้นนี่ก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเนาะไม่ว่าจะเป็นบ้านน้องสาหร่ายก็ดี น้องหลวงปุ๊กก็ดีนะได้ยินข่าว หรือว่าเปิดดูทาง YouTube หรือว่า Facebook ก็ดีนะวันนี้ ขบวนรถ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจะได้ ไป โปรดบรรดาญาติโยมทั้งหลายนะที่อยู่ทางบ้านนะ ก็ให้เตรียมเครื่องสักการะบูชา ตามที่ตนจะหาได้นะไว้ ต้อนรับไว้บูชานะแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นนี่ก็ตอนนี้นะ ความพร้อมของ คณะครูบาอาจารย์ ความพร้อมของญาติโยมนะ ก็กำลังเตรียมความพร้อมดังนั้นท่านใดที่พร้อมแล้วก็เจริญพรเนาะ ได้มาพร้อมกันที่ด้านหน้าพระเจดีย์นะคณะครูบาอาจารย์ พระภิกษุสามเณร ทุกรูปทุกองค์นะ ได้มาร่วมพิธี ในการอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุพระ แก้วมรกตนะ แล้วก็พระพุทธรูปทองคำนะ ขึ้นสู่ราชรถบุษบกนะ ดังนั้นนี่ก็ในวันนี้ญาติโยมทั้งหลายเนาะที่จะไปร่วมบูชาสักการะนะ ดังนั้นนี่ก็ในช่วงเช้านะของวันนี้หลังจากที่ ได้มีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะ ที่พระเจดีย์หนองลุมปุ๊กนะ มาประดิษฐานที่ราชรถบุษบกแล้วก็ จะได้ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะ ได้วนรอบหมู่บ้านนะ ไม่ใหญ่หลบรถนะเด้อไม่ใหญ่นะ ตอนนี้ราชรถกำลัง ถอยมานะ เบิ่งรถนะเด้อนะ ตอนนี้มาแล้วนะ นั้นก็คณะครูบาอาจารย์นะครับนะเอาถอยอีกโยมนะถอยอีกนะ
เกิดคำนี้ขึ้นมาแล้ว
พอแล้ว
มันก็เกิดคำตอบขึ้นมา
โยมถือไว้บาทเนาะ ถือไว้ก่อนโยมนะ โยมถือบาทต้องนั่งข้างหน้าโน่นนะ อานิมนต์นะครับคณะครูบาอาจารย์นะครับพระภิกษุสามเณรนะครับได้ พร้อมเพรียงกันที่ด้านหน้าพระเจดีย์นะครับนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งพระอาจารย์ มหานพรนะ ผู้เป็น ประธานแม่งานนะก็จะได้ นำพา คณะครูบาอาจารย์ได้ กล่าวอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แล้วก็พระพุทธปฏิมานะ อันเป็นที่บูชาสักการะของเราท่านทั้งหลาย ดังนั้นนี่ก็ ในช่วงนี้ก็คงจะใกล้ได้เวลาก็ขอนิมนต์นะครับ คณะครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์เลยนะครับนะ ที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับนะ
เพื่อโยมเขานั่นเขาจะส่วนมากจะ จ่ายตังค์ครับ เวลานั้น
อาจารย์คุยไปก่อน
จะต้องบอกเขา
ดังนั้นก็นิมนต์นะครับเพื่อความพร้อมเพรียงนะในช่วงภาคเช้านะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของนายสุมาณมาลาการนะ ผู้ทำการบูชายอมมอบกายโยมนะถวายชีวิตของตนเองเพื่อ เป็นพุทธบูชานะธรรมบูชาหรือว่าสังฆบูชานะ บูชาพระรัตนตรัย นี่ก็แสดงให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นนะว่าการที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วม งานเจริญกุศลนะที่คณะครูบาอาจารย์ได้ พาเรานะบูชาสักการะนี่ก็ มีแบบแผนนะโยมนะมีแบบแผนนะ เป็นแบบอย่างของโบราณกบัณฑิตท่านนะที่ท่าน กล้าตัดสินใจอยู่นะการที่จะสละอะไรบูชา บุคคลผู้สูงสุดบุคคลผู้เลิศเนี่ยก็ต้องอาศัยการ เสียสละเหมือนกันโยมนะการเสียสละจาคะนะ ความสละสิ่งที่ตนเองมีอยู่นะเพื่อบูชาสักการะนะ ดังนั้นนี่ก็แสดงให้เราได้เห็นโยมนะบุญกุศลของ ผู้บูชาสักการะบุคคลที่ควรแก่การบูชาสักการะเนี่ยบุญกุศลนี่ นับประมาณไม่ได้โยมนะ มีพระบาลีบทหนึ่งที่ ได้ตรัสไว้ว่าติฏฐันเตนิพุเตวาปินะสเมจิตเตสมังพลังนะ เจโตปนิธิเหตุ ตาคัจ พระเจ้า ทรงพระชนอยู่ก็ดีนะ หรือว่าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ดี ผล อะไรการบูชาสักการะโยมนะ กับพระองค์ที่ ทรงพระชนอยู่ก็ดี เพราะว่าจิตใจแห่งการบูชาสักการะของเรานี่สม่ำเสมอเหมือนกันอยู่นะ เราไม่ได้แยกว่านี่ เป็น อัฐิธาตุหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์นะนี่ เป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายได้ทำการบูชาด้วย ใจที่เลื่อมใสนะ ในคุณของพระองค์ท่านนะ ขณะที่เราท่านทั้งหลายจะโปรยดอกไม้บูชานะ คณะครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ปล่อยให้กระแสจิตกระแสใจของญาติโยมเนี่ยนะ ล่องลอยไปกับสายลมก็จะมีการสวดสาธยายโยมนะ สาธยายคุณของพระรัตนตรัยนะตั้งแต่บทพุทธคุณว่าอิติปิโสภควา
เอาดอกไม้มาดอกไม้เจ้าอยู่ไหน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาไปเรื่อยนิยม
ขอกราบขออนุญาตพระมหาเถระ ญาติโยม ทุกคนฟังธรรมของพระอาจารย์นะ ให้พ่อใหญ่ตั้งแถวอยู่ตรงนี้ขึ้นไปตั้งแถวข้างบนนะ ตั้งแถวด้านบน ตั้งแถวด้านบน ตั้งแถวตรงนี้นะพ่อใหญ่นะตั้งแถวตรงนี้ ยืนขึ้นยืนขึ้นนี่จะนั่งคอยก่อนก็ได้เอา เดี๋ยวจะไปสอนกันว่าเถอะ เอามาทางนี้ พ่อใหญ่มาทางนี้ก็ได้อีกทางหนึ่งคนหนึ่ง พ่อใหญ่มาทางนี้มาพ่อใหญ่มา เดี๋ยวจัดแถวก่อนเดี๋ยวจัดแถวก่อน นั่งก็ได้มาพ่อใหญ่มา นี่เด้อ มาแม่ใหญ่มา เกินมาเกินมา นิมนต์ครูบาอาจารย์อยู่ทางรอบๆนี้ได้นะครับหรือได้ข้างในก็ได้นะครับข้างในก็ได้ ตั้งขอไม้ลอยอีกสักตัวได้ไหมลูก ถวายครูบาอาจารย์เอายืนตั้งแถวตั้งแถวลงไปตามนี้โยมแม่ ตั้งแถวลงไปตามนี้เลยแล้วเราจะอัญเชิญ เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนจ้ะขึ้นมาก่อน ตรงนี้นะ หันยืนหันหน้ามาทางนี้พญายดึงหันหน้ามานี่หันหน้ามาเข้าหากัน แล้วตั้งแถวลงไปเลยตั้งแถวลงไป นะยืนตรงนี้ได้ก็ได้ขึ้นมาอีกขยับขึ้นมาอีกก็ได้นะ ขยับขึ้นมาอีกโยมแม่ขยับขึ้นมาอีก โยมอยู่ทางนู้นด้วยเด้อโยมทางนู้นด้วยตั้งแถวให้เป็นระเบียบตั้งแถวเป็นเว้นช่องว่างกันนิดนึง ก็ตามขั้นเนี่ยแหละยืนขึ้นมาเลยตามขั้นเนี่ย ถ้าได้ก็ยืน
เสียงออกจาก ไม่นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
พระ คำอัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระมหาเถระสี่รูปด้วยกัน มีท่านพระอาจารย์มหาบุญมีปุญญาพุทโธพระอาจารย์มหามนชัยจารุวรรณโน พระอาจารย์มหากำจัดอุพานโสและก็พระอาจารย์มหาทรงชัยอาคาปัญโย เป็นตัวแทนของพวกเราอัญเชิญเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นสู่บุษบกนะบุษบก รถบุษบกเราที่ประดับตกแต่งอย่างวิจิตร ในขณะที่กล่าวอัญเชิญแล้ว พระธาตุนำโดยพระอาจารย์ มหาบุญมีเนี่ยจะนำเดินออกมา เราก็จะสวดพุทธคุณธรรมคุณไปด้วยเข้าใจไหม หลังจากนั้นเราก็เอาดอกไม้โปรยพนมมือด้วยโปรยค่อยๆโปรยนะอย่าไปใส่ทีเดียวหมด นะ มันได้บุญทีเดียว ได้บุญทีเดียวเข้าใจไหม พวกแกเข้าใจไหม เข้าใจแบบแกนะเข้าใจแบบอาตมา นะ เดี๋ยวก็ตรงหนูต้องเว้นช่องให้พระเดินตรงนี้ลูกเด้อ ขยับมาทางนี้ลูกนะเวลาพระ ท่านเดินมาท่านก็จะออกไป ลงบุษบกเด้อ เอาขึ้นมาข้างบนนี้ลูกขึ้นมาข้างบนนี้ มาตรงนี้ นะ ตรงนี้เดี๋ยวพระจะ มาเถระทั้งหลายจะขึ้นไป เดินมันมาถึงนี้แล้วเราก็ ทยอยตามมาเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆอย่าไปแย่งกันนานเดี๋ยวมันจะไม่งาม แล้วก็โปรยดอกไม้ข้างบนนี้นิดเข้าใจไหม นะ เดี๋ยวถึงต่อเรือรอความพร้อมนิดหนึ่ง ไม่นั่งแล้วนะ นิมนต์ครูบาอาจารย์ครับ ขอคำอัญเชิญ โอ้ยไม่ตัวหน่อยจ้ะลูก
คนตัวหน่อยครับ อย่างนี้ครับใช่ เดี๋ยวผมจะ ตั้ง
มานะถือย่ามมาพูดหน่อย เพื่อเตรียมความพร้อมแล้วเราสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกัน ก่อนนะ ใครถือไมค์ช่วยเสียงผมด้วยนะครับ
มาอยู่
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวันโตปุปปังกนมการังกโรมาเส นะโมตัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ โยมคอยว่าตามนะพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังปริปุณณัง
ติสรณคมนัง อามาพันต
ต่อไปลง
ิ
รับศีลห้าความกศีลแปดนะสำหรับโยมที่เป็นชาวบ้านก็สมาทานศีลห้า สำหรับโยมที่ ต้องการสมาทานศีลแปดก็สมาทานศีลแปดคอยว่าตามอาตมาอาตมาจะให้ไปตามลำดับ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติป มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ญาติโยมที่ศีลห้าว่าตามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลแปดนะอาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ค่อยว่าพร้อมกัน โมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ศีลห้าอยู่ไปเพียงแค่นี้ต่อไปศีลแปดมาว่าตาม วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจจิตาวาทิตาวิสุกทัสนา มาราคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตาวาทิตวิสุกทัสนา มาราคันธาวิเรปนาธารณะธนาวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนามหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไปว่าตามนะศีลห้านะอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ว่าดังๆก็คือศีลห้าอยู่ในมือ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ศีลแปดว่า3 ครั้งอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปุทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสุมาสีลังวิโส
สาธ สาธ สา
ธาติ
ธุ
เบื้องต้นเราได้กล่าวขอแสดงตนเองทั้งหมดทุกคนทุกท่านว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาและก็สมาทานศีลห้า ศีลแปดเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ในกุศลเบื้องต้นที่จะอัญเชิญเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แห่ไปทั้ง3 หมู่บ้านในภาคเช้าวันนี้ต่อไปเราตั้งนะโม3จบพร้อมกัน อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะโยมนะพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
พระธรรมและพระสงฆ์
พระธรรมและพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรม
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรม
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
สมันตา
สมันตา
จักวาเรสุ
จักวาเรสุ
อันตราคัจฉันตุ
อันตราคัจฉันตุ
เทวตา
เทวตา
พุทธา
พุทธา
สรีระ
สรีระ
มนัฏฐานัง
มนัสสานัง
สัมโมทันตุ
สัมโมทันตุ
ปวุติยา
ปวุติยา
ขอเทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ในสากลจักรวาล
สากลจักรวาล
จงมา
จงมา
ณสถานที่นี้
ณสถานที่นี้
จงร่วมอนุโมทนา
จงร่วมอนุโมทนา
ยินดี
ยินดี
ซึ่งการอัญเชิญเสด็จ
การอัญเชิญเสด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของเราทั้งหลาย
ของเราทั้งหลาย
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ตลอดกาลนาน
ตลอดกาลนาน
ทิวาตปฏิอาทิโจ
เทวาตปฏิอาทิโจ
รัตติมาภาติจันติมา
ลาติมาภาติจันทิมา
สันนโทคติโยตปฏิ
โภคติโยตปฏิ
จายิตปฏิพระมโน
จายิตปฏิมัมมโน
อัฏฐสัพพามโหรตัง
อัฏฐสัพพะโมรัตตัง
พุทโธตปฏิเตชะสา
โพโทตปฏิเตชะสา
พระอาทิตย์ย่อมรุ่งเรืองในเวลากลางวัน
พระอาทิตย์ย่อมรุ่งเรืองในเวลากลางวัน
พระจันทร์ย่อมรุ่งเรืองในเวลากลางคืน
พระจันทร์ย่อมรุ่งเรืองในเวลากลางคืน
กษัตริย์ผู้ผูกสอดเครื่องรบ
กษัตริย์ผู้ผูกสอดเครื่องรบ
ย่อมสง่างาม
ย่อมสง่างาม
พราหมณ์กล่าวคือพระขีณาสพ
พระกล่าวคือพระขีณาสพ
ผู้เพ่งฌานอยู่
ผู้เพ่งฌานอยู่
ย่อมรุ่งเรือง
ย่อมรุ่งเรือง
ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของเราทั้งหลาย
ของเราทั้งหลาย
ย่อมรุ่งโรจน์
ย่อมรุ่งโรจน์
ด้วยเดชานุภาพ
ด้วยเดชานุภาพ
ทั้งห้าประการ
ทั้งห้าประการ
ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน
ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน
อิธานิ
อิธานิ
มยังโพนโต
มายังโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมธัมมานุโพธิง
ธัมมานุโพธิ
อากังขมานา
อากังขามานา
สมาจิตตา
สมาจิตตา
สมาสัทธา
สมาสัทธา
สมาฉันทา
สมาฉันทา
สมานา
สมานา
อิมันจา
อิมันจา
สรีระธาตุกัง
สารีระธาตุกัง
อิมันจา
อิมันจา
สารีริกธาตุกัง
สารีริกธาตุกัง
อิมันจา
อิมันจา
พุทธสุวรรณปฏิมัง
พุทธสุวรรณปฏิมัง
อิมันจา
อิมันจา
พุทธรัตนมณีง
พุทธรัตนมานิง
อิมัสเมง
อิมัสเม
อุสารเถ
ง อุสารเถ
สมันตา
สมันตา
คาเมสุ
คาเมสุ
ปฏิฐาเพมา
ปฏิฐาเทมา
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเทวะ
อันเยสังจา
อันเยสัญจา
เทวมนุสสาทีนัง
เทวมนุสสาทีนาง
พุทธาธิ
โพธาธิ
รัตนตยัสสะ
รัตนตยัสสะ
อนุสรณัฏฐายะ
อนุส อายา
โภชนัตถายะจา
โลจนะฐานะจา
ท่านผู้เจริญทั้งหลาย
ท่านผู้เจริญทั้งหลาย
ณบัดนี้
ณ บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หวังอยู่
หวังอยู่
ซึ่งการตรัสรู้ธรรม
ซึ่งการตรัสรู้ธรรม
ตามเสด็จ
ตามเสด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระองค์นั้น ได้มีจิตเป็นหนึ่งเดียว
มีเป็นเดียว
มีศรัทธาเหมือนกัน
มีศรัทธาเหมือนกัน
มีฉันทะร่วมกัน
มีฉันทะร่วมกัน
ขออัญเชิญเสด็จ
ขออัญเชิญเสด็จ
พุทธสรีระ
พุทธสรีระ
ธาตุกลาง
ธาตุกลาง
คือพระบรมสารีริกธาตุ
คือพระบรมสารีริกธาตุ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระอรหันตธาตุทั้งหลาย
และพระอรหันตธาตุทั้งหลาย
ขออัญเชิญเสด็จ
ขออัญเชิญเสด็จ
พระพุทธสุวรรณ
พระพุทธสุวรรณ
ปฏิมากร
ปฏิมากร
และขออัญเชิญเสด็จ
และขออัญเชิญเสด็จ
พระพุทธรัตนมณี
พระพุทธรัตนมณี
ให้ประดิษฐาน
ให้ประดิษฐาน
ณบุษบก
ณ บุษบก
อันประเสริฐนี้
อันประเสริฐนี้
เสด็จรอบหมู่บ้าน
เสด็จรอบหมู่บ้าน
หนองเจ้าเรือน
หนองเจ้าเรือน
สาหร่าย
สาหร่าย
และหนองรุมปุก
และหนองลุมปุก
เพื่อเป็นที่ระลึกถึง
เพื่อเป็นที่ระลึกถึง
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น
มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น
และเพื่อเป็นที่สักการะ
และเพื่อเป็นที่สักการะ
บูชา
บูชา
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมด้วยเทวดา
พร้อมด้วยเทวดา
และอมนุษย์ทั้งหลาย
และอมนุษย์ทั้งหลาย
เหล่าอื่นด้วย
ขอบคุณด้วย